แอะแอะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นรอมันนั่งก่อน ไม่ขึ้นไม่ขึ้นห้ามขึ้น ไม่ขึ้นนะร้อนนะห้ามกินนะ ห้ามขึ้นนะโดนตีนะ เด็ก แอะไม่ขึ้นลูก ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะแอะแอะแอะ ได้ยินนะยังได้ยินยังลูกโอ้ลืมเปิดไมค์เหรอ อันนี้ได้ยินยังลูก ใช่ไหมได้ยินยังครับ ได้ยินเสียงยังครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย องศาได้ยินได้ยังครับ บอกป้าหน่อย มันจะมีตัวไมโครโฟนเนี่ยอยู่ข้างๆตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าขีดอย่างนี้ก็คือ ไม่ได้ยินเหรอได้ยินแล้วค่ะอ๋ออ๋อค่ะค่ะ โอ้ยฟีนิกซ์ลงไปลงพันเมื่อกี้ป้าน่าจะไปปิดเสียงมันจะมีตรงไมโครโฟนตรงขวามือเนี่ยเนาะ มันจะมีขีดแบบเนี้ยอืม ป้าก็คงเผลอไปกดแหละ ก็เลยมันก็เลยไม่ได้ยินเสียง มากินนี่ด้วยกัน เนี่ยเนี่ยมีตัวช่วยกินแล้ว <laughs> สวัสดีก่อนลูกสวัสดีพี่องศาก่อนกับพี่อัมพันธ์ก่อนลูกสวัสดีครับฟีนิกซ์สวัสดีครับ น้องฟีนิกซ์สวัสดีเดี๋ยวจะกินด้วยกัน กินด้วยกันนี่แหละมันไม่ให้กิน กินได้หมากินได้แต่ว่าอย่าให้กินเยอะนักอืมไปไปนั่งลง วันนี้รู้สึกอากาศจะจะอุ่นได้ยินแล้วค่ะขอบคุณนะคะ หมาน่ารักจังน่ารักด้วยดื้อด้วยซนด้วยหกเดือนน้องทุ่งจะได้หกเดือนก็หกเดือนนี่เท่ากับว่าอ่ารุ่นรุ่นกระเตาะแล้วเนาะถ้าเป็นคนก็น่าจะสิบสองสิบสามแล้วเนาะว่าไหม ก็ครึ่งหนึ่งอะถ้าหกเดือนแล้วก็เอาสองคูณอ่ะไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ฟินิก นี่อุ้ยมันชิ้นใหญ่ไปลูก <laughs> มันชิ้นใหญ่ไปฟินิกตายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกลืนเข้าไปตายเลยติดคอลงไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย ไหนไหมกลืนเลยนะ ชิ้นอย่างใหญ่แล้วร้อนด้วยนะเนี่ยดีว่าได้ <laughs> ลงออกมาได้ครึ่งนึงเนี่ยไลฟ์สดอายเขาไหมเนี่ย ไลฟ์สดเนี่ยเห็นไหมแม่ไลฟ์สดดูอายเขาไหม ควัก ควักออกมาได้ มันดุ้นใหญ่เหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ยเผลอแป๊บเดียวเองเนี่ย แล้วกลืนเข้าไปเลยดูดิ <laughs> เอ๊ะ เรานี่ อะไรเนี่ย แม่ก็ต้องให้แล้วเนี่ยมันยังร้อนอยู่เดี๋ยวร้อนไหมเมื่อกี้เนี่ย ไปลวกไส้ลวกพุงมั้งเนี่ยฮะ เออแม่น่าตีมากเลยเดี๋ยวทุกคนเนี่ยเห็นไหมน่าตีไหมเนี่ย <laughs> นี่แหละความดื้อเนี่ยความซนน่ะตะกะด้วย เออเอาไปเลยเนี่ยเอาไปเลยแต่มันยังร้อนนะ แม่เป่าไว้ เมื่อกี้ร้อนไส้ไหมน่ะ <laughs> เพิ่งอบมาใหม่ๆ <laughs> หมาบอกมันแซ่บ <laughs> แม่ใช่ มันร้อนนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ร้อน เอิ่มน่าจะลวกไส้แล้ว <laughs> เพิ่งจะอบมาใหม่ๆเลยแม่ เข้าไปครึ่งครึ่งดุนเลยเลยครึ่งดุนเนี่ยเอาไปเลยไป ไม่ให้ไปเลยแล้วพอแล้วนะพอเลยนะค่อยๆค่อยๆนี่อายเขานะเนี่ยเนี่ยอาย เอฟ ซี เขานะเนี่ยนะ เออค่อยๆกินหวัดดีก่อนต้องหวัดดีก่อนลูกเออยังไม่ทันจะหวัดดีเลยค่อยๆกินมา นี่นั่งนี้ค่อยๆกินค่อยๆกินอ่ะค่อยๆกินนะ เออค่อยๆกินไม่ต้องรีบกลัวใครแย่งเนี่ยไม่ทั้งดุนเลย <laughs> ฟีนิกซ์นี่ไม่ร้ายมาก แต่ละวันแต่ละ day นี่เป็นแบบนี้ทุกวันเลยฟีนิกซ์อะ ต้องมีไม้กำกับ ไม่งั้นทั้งดื้อทั้งซนโอ้ยไม่เชื่อฟัง เขายังน่าจะฟังภาษาคนยังไม่ไม่ไม่แม่นเท่าไหร่เพราะเพิ่งมาอยู่กับป้าได้สามเดือนเอง <coughs> เขายังเป็นลูกหมานะความจริงอ่ะหกเดือนหกเดือนนี่ถือว่ายังเป็นลูกหมาเนาะ <laughs> รีบกินอย่างไวใช่ <laughs> เมื่อกี้เขาไม่กลืนเขาไม่เขาไม่เคี้ยวเลยนะ ถ้าป้าไปล้วงเมื่อกี้แล้วทั้งดุ้นเลยนั้นน่ะโอ้โหฟินิกซ์จริงๆวะทำไมเป็นนิสัยอย่างเงี้ยลูกไม่อายเขานะเนี่ยไม่อายเนี่ย เอฟ ซี เขาเนี่ยเห็นไหมไม่อายนะเนี่ย ฮะ <laughs> แล้วร้อนไหมมากินให้กินเข้าไปอ่ะยังร้อนอยู่นั่นน่ะ ดุ้นหนึ่งเลยอิ่มเลยเนี่ย <laughs> นิสัยไม่ดีเลย <laughs> เขาเพิ่งหกเดือนก็น่าจะพยายามเรียนรู้เกี่ยวกับการอยู่กับคนเนี่ยเนาะอืมแล้วก็น่าจะฟังภาษาคนได้มั่งมาได้มั่งบางอย่างก็ได้แล้ว ตอนนี้ก็สอน สอนให้ให้ขี้ให้เยี่ยวตรงจุดที่เราต้องการให้เขาเป็นไปแต่สมมติว่าแต่ให้เข้าห้องน้ำมาขี้เงี้ยเออเข้าไปห้องน้ำเออห้องน้ำขี้ห้องน้ำอย่างเงี้ยเขาจะวิ่งเข้าห้องน้ำแต่ว่าถ้าเราไม่บอกเขาก็จะมา อ่ามาจะมาอึมาฉี่ไม่ต้องเลยนะเตรียมเลงเตรียมเลง <laughs> ในในแผ่นฉี่ของเขาอยู่ตรงนู้นเห็นปะ อ่า ตรงสีเทาๆเนี่ยตรงนั้นเขาเรียกอ่าตรงนั้นเขาจะให้เขาฉี่อยู่ตรงนั้นฉี่แล้วก็อึตรงนั้น <coughs> แต่ว่าบางทีเขาก็เข้าห้องน้ำความจริงอยากเข้าห้องน้ำมากกว่าเพราะการเช็ดมันจะง่ายไงถ้าเขาขี้ห้องน้ำเนี่ยเราก็ใช้แค่ทิชชู่เก็บแล้วก็เทใส่บล็อกไปเลยแล้วก็ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดก้นเขาแล้วก็เช็ดพื้นจะง่ายกว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันบางทีเราสกปรกเนาะมันจะมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉี่ก็ยังยังฉี่ตรงแผ่นนี้แหละไม่ค่อยได้ฉี่ห้องน้ำแต่ให้ไปข้างนอกก็ไม่ยอมไปนะให้ฉี่ข้างนอกก็ไม่ยอมไปละ ถ้าเราไม่ได้กินเขากินไหมคะ ถ้าเราไม่ให้กินเขากินไหมคะถ้าเราไม่ให้กิน ถ้าเราไม่ให้กิน ต้องอยู่เฝ้า ต้องอยู่อย่างเงี้ยห้ามนะจะหยุดแต่ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ขึ้นโต๊ะกินข้าวขโมยกินทันที <laughs> เขาเนี่ยไหมดูดิเห็นไหมดูดิแต่แงบตลอดเลยเห็นไหม จะขอกินไงถ้าแงบมือแสดงว่าหยิบของให้กินหน่อยเนี่ยเราก็เข้าใจภาษาเขาเนาะ <laughs> อย่างไว <laughs> เมื่อกี้หนูเห็นใช่ไหม หนูทันเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ป้าป้าแทบจะ ล้างไม่อยู่อ่ะแม่เขาไวมากนะ <laughs> เวลาเวลาป้าไม่อยู่บ้านเนี่ยถ้าวางกับข้าวที่โต๊ะเนี่ย โต๊ะกินข้าวนะจะต้องเอาเก้าอี้เนี่ย ไม่ให้อยู่ตรงนี้เพื่อไม่ให้เขาปีนไงแต่เดี๋ยวนี้เก่ง ปีนโซฟา <laughs> ปีนโซฟากระโดดบนโต๊ะกินข้าวเลย เออเขาคงหิวเขาเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้นี่นะไม่ไม่ใช่หิวถึงไม่หิวเขาก็ทำแบบนี้หนูเขาทำแบบนี้จริงๆ เนี่ยนะไหมไหมไหมงับมือ งับมือ งับมือป้าแล้วเนี่ยงับมือเพื่อที่ว่า หยิบของกินให้หน่อยอะไรประมาณนี้ประมาณเนี้ยเพราะเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้นะเพราะว่าป้าให้เขากินข้าวมาตั้งแต่ขยำตั้งแต่เช้าแล้วน่ะเขาก็กินนิดหน่อยแต่เพิ่งจะมากินเมื่อกี้เนี่ย อืมเพราะรอเราไงปกติแล้วเขาจะได้กินกินเก่งแท้จริงจริงกินเนี่ยเลียแกเลียแกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่เลียไม่เลียเลยเนี่ย ชอบเลียและอย่างชอบกินทิชชู่ไม่รู้เป็นโรคอะไรทิชชู่เนี่ยเห็นไม่ได้นะ <coughs> ไม่ว่าจะวางที่โต๊ะกินข้าวนะขโมยไปกินเลยเหมือนหมาตะกะเออเขายังไม่รู้เรื่องว่าอะไรกินได้ไม่ได้เนี่ยอะไรเนี่ยกัดแม่หรือเปล่าฟินิกเนี่ยเดี๋ยวดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ย บางทีก็กัดหูกัดอะไรก็ไม่รู้นะดื้อ <laughs> ทิชชู่อะชอบกินจังเลยเออทิชชู่เออเวลาเวลาเออเวลาเขาเขาฉี่เขาอะไรเงี้ยป้าก็จะเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดจูแล้วก็เช็ดตูดเขาแต่ไอ้ไอ้ทิชชู่แห้งน่ะเราจะเก็บเขาไงเก็บกินไม่ทันบางทีไม่ทันเก็บคว้ากระโดดกินเลย แล้วก็ ตีไปเถอะ <laughs> ไม่เข็ดแล้วตัวนี้อย่างเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยชอบมากเลยเดี๋ยวป้าให้ดูเนี่ยเขาชอบมากเลยตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ยละโอ้ยลูกลูกล่วง <laughs> ล่วง ทำดีๆทำดีทำดีเนี่ยเนี่ยที่ตัวลาบูบูป้าเนี่ยป้าแขวนกระเป๋ากระเป๋าคาดเอวป้าไว้เนี่ยชอบมากทุกวันจะต้องคาบเสื้ออ่ะเกมอะไรเงี้ยคาบเสื้อไป คาบเสื้อแล้วปกติถ้าคาบอย่างอื่นนะจะวิ่งหนีแต่อันเนี้ยอ้าเกมจะไม่ให้กินนะไม่ให้กินนะกินทิชชู่ <laughs> กินทิชชู่ <laughs> เออด้วยใช่ ชอบกินนี่นี่ตัวเนี้ยชอบขโมยเล่นมากเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเวลาเวลาป้าไปไปไปขายของใช่ไหมหรือว่า ห้อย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 กระเป๋าเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องคว้าคว้าเสื้อตัวนี้ดึงออกมาเสื้อมันถอดได้ไง อ่าพอก็ดึงปุ๊บก็จะจะจะวิ่งมาโชว์ก็จะคาบมาโชว์ว่าเนี่ยของแม่นั้นเนี่ยแบบฟินิกแต่บอกหนูหนูหนูขโมยมาได้แล้วเลยก็จะเอามาโชว์ให้เราเห็นอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะไม่วิ่งหนีแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี้ยถ้าทิชชู่เนี่ยไม่ได้คาบปุ๊บวิ่งหนีเลยกลัวเราไม่ให้กินแม่กินมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบกินครอบคุย คุยของคุยของกินคุยเอออะไรวะทั้งนอกทั้งนอกบ้านนะมันก็จะมีพวก อ่าพวกอะไร พวกกากไม้อะไรพวกนี้เนาะกากไม้กากไอ้ที่ว่าเขาทำปุ๋ย โรยต้นไม้อะ ไปคาบมากิน กินด้วยนะโอ้โหเขาไม่รู้เลยเนาะเขายังเด็กเนาะเขาไม่รู้ว่าอันนั้นกินได้มั่งอะไรอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะรู้ว่าไม่กัดไม่กัดลูกไม่เอาไม่ซนไม่ซนเนี่ยไม่ซนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาเขาเห็นมันน่ารักมังอ่ะ <laughs> แล้วก็ให้เขาใหม่นะนี่ป้าก็ให้เขาไปตัวแล้วอันนี้นี่ตัวที่สองตัวแรกคือให้ไปเลยอ่า ให้เขาไปนะของเขาก็มีนะเขาก็ชอบไหนไหนบูบูอยู่ไหนลูกแปลบูบูมาดิ บูบูอยู่ไหนลูกบูบูมาโชว์ดิลูกนะที่แม่ให้เมื่อกี้เนี่ยนี่บูบูเนี่ยแต่เสื้อเนี่ยไปเปลี่ยนแล้ว นี่เนี่ยของเขาก็มี นี่ของเขาก็มี <laughs> อันนี้ตัวของเขา <laughs> อันนี้ตัวของป้าอะไรตัวแรกของป้าไงให้เขาไปแล้ว แต่มันมีเสื้อด้วยแต่เสื้อเนี่ยถอดเอาไปแล้วถอดเอาไปใส่เอาอย่าขึ้นมาติลงไปเลยเนี่ยขึ้นโต๊ะกินข้าวไปเลยนะไปเลยไปเลยเนี่ยโต๊ะขึ้นโต๊ะกินข้าวแล้ว นี่ซนมากๆจับไม่อยู่เขากำลังอยู่ในวัยกำลังเรียนรู้ใช่เหมือนเด็กนั่นแหละซนด้วยเรียนรู้ด้วยเนี่ย แต่ของนี่ของฟีนิกซ์นะก็เอาไป ก็เล่นเล่นแหละแต่ว่าเผลอไม่ได้ก็จะมาเอาของป้านั่นแหละอืม ของเล่นเยอะนะนี่ Pop It ก็ไปขโมยมาดูสิ ป้าขาย Pop It ด้วยดูสิเห็นดูของเล่นไหมดู Pop It เห็นไหมเนี่ยชอบมากอย่างนี้ชอบมากเลย Pop It นะ มัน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 เหนียวดีมันก็เลยไม่ขาดดีเนี่ยไปขโมยมาป้าก็เก็บเอาไว้ ซ่อนแอบแอบไว้ไม่รู้ไปขโมยจากตรงไหนเราจนเราลืมมันนะว่าเราเก็บเอาไว้เพื่อจะเอาไปขายไงขาย Pop It ที่ร้านป้าเนาะ ป้าขายของอยู่ที่บิ๊กซีที่วานนท์นั่นแหละอืมแล้วก็สั่ง Pop It มาทีสั่งมาจากเมืองจีนมันถูกหน่อยอืมเจ็บลูก สั่งแล้วมันก็จะถูกหน่อยก็เลยเอามาเก็บเก็บไว้ตรงลังอะไรสักอย่างเนี่ยตรงนู้นนะซอกๆนะลืมจนลืมไปแล้วไปค้นมาจนได้ฟีนิกซ์อย่าง ขึ้นลงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูความซนดูความซนดิ ไม่ให้ขึ้นโต๊ะกินข้าวไงแม่บอกแล้วไง โอ้โหเห็นไหมดูความซนดิแป๊บเดียวเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าน้องอะไรนะน้องอะไรนะ อ่าวันนั้นวันนั้นเราคุยกันทีเนาะชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ อ่าลงไปลงไปลงชื่ออะไรนะ พิมพ์ภาษาไทยให้ให้ป้าสิลูก พิมพ์ภาษาไทยให้ป้าหน่อยคนลาวใช่ไหมหรือไงนะถ้าป้าจำไม่ผิดอะเนาะชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีชื่ออะไรนะชื่อ ฮาอะไรนะฮาอะไรหนูชื่ออะไรนะ อ่า อะไรวะเดี๋ยวก่อน <laughs> ลืมซะแล้วเนาะคนแก่ก็อย่างนี้แหละนี่บอกไม่ให้ขึ้นไงนี่หมายแกหมายแกนี่เห็นไหมเห็นไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นฟินิกแน่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะนะดูความซ่าดูความซ่าลงตรงนี้เลยนะลงตรงนี้เลยแม่จะตีแล้วเนี่ยแม่จะตีแล้วจะลงไม่ลงนะจะลงไม่ลง จะลงไม่ลงลงตรงนี้เลย เนี่ยลงเลย อืมนี่ขึ้นตรงนี้ได้ขึ้นตรงนี้มาหน่อย เออลีโอเออนั่นแหละลีโอนั่นแหละเออเออลีโอใช่ใช่ใช่ เนี่ยเมื่อวานนี้เราเพิ่งคุยกันเนาะมาขึ้นมานี่มาขึ้นมาเลยดื้อเนี่ยใช่ดื้อสุดๆเลยอำพันธ์ โหไม่ใช่น้อยๆเลยดื้อมากแล้วในรอยแผลเป็นป้าเนี่ยมันเขากัดตลอดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขากัดเขากัดอันนี้เนี่ยไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องมากินแล้วนะพอแล้วนะ เห็นไม้ ลงอย่างไว <laughs> เนี่ยเนี่ยคอยกำกับความจริงเขามีไม้อีกอันหนึ่งนะ <laughs> เนี่ยกลัวซะที่ไหนเดี๋ยวกลัวซะที่ไหนเนี่ยไม้เล็กเกินไปต้องไม้ใหญ่ๆเห็นไหมกลัวซะที่ไหนเนี่ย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 ไม้ไว้ตีแล้วเนี่ยเนี่ยกลัวไหม ไม่เคยกลัวอะไรเลยแต่กลัวอย่างกระดิ่งไปไหนไล่ไหนไหนต้นเออจะไปเอาไปเอามาไปเอามา อะไรนะไอ้ไอ้กระดิ่งกิ้งกิ้งหายไปไหนเนี่ยไปดูดิอยู่ไหนอยู่ไหนกิ้งกระดิ่ง กระดิ่งตัวนี้กลัว กลัวไอ้ตัวนี้ กลัวตัวนี้นี่นี่ นี่ นี่ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยแต่ยังกลัวอยู่ไหมเนี่ยยังกลัวนะยังกลัวนะ <laughs> กลัวตัวนี้ <laughs> นี่นี่เนี่ยกลัวเนี่ยยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่ <laughs> เขากลัวเสียงเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยกลัว อันนี้นะลองกดดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม เนี่ยกดเลยลองกดตัวเนี้ย <laughs> เนี่ยไปละไปละกลัว <laughs> กลัวกลัว <laughs> ขึ้นเหรอขึ้นเหรอขึ้นเหรอ ขึ้นใช่ไหมขึ้นใช่ไหมขึ้นใช่ไหม ขึ้นใช่ไหม ขึ้นใช่ไหม อะไรเนี่ย ขึ้นใช่ไหมอ่ะอ่ะเนี่ยขึ้นใช่ไหมอ่ะเนี่ยอ่ะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหมอ่ะกลัวแป๊บเดียวเอาละเอาละ กลัวแป๊บเดียวเอาแล้วเอาแล้วนี่เห็นไหม <laughs> ไม่ได้กลัวจริงเนี่ย โอ้ยเขากลัว <laughs> ใช่ ป้าลงคลิปแล้ว <laughs> ใช่ แต่แต่ชักน่าจะรู้สึกชักเริ่มชินแล้วแรกๆกลัวมากเลยเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ยกลัวมากเลยมีคลิปอยู่อันป้าลงไว้นะ <laughs> กลัวมากอ่ะกลัวแบบหดเลยอ่ะ ใช่ไหม อืม เอาไหมเอาอีกไหมเอาไหมเอาไหมมาสิขึ้นมาสิขึ้นมาสิขึ้นมาขึ้นมา <laughs> มีเสียง จะเอาอะไรจะเอาอะไรเนี่ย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 ไม่เอาแล้วพอแล้วได้กล้วยไปลูกเบลเลอร์เลยนะเมื่อกี้เนี่ยพอแล้ว เนี่ยขึ้นมาสิเนี่ยเอาสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเอาเอา เอาเอา เอาไหมเอาไหม อืมอืม อืมอืม กลัวแล้ว นี่กลัวแล้วกลัวแล้ว แม่อย่าแม่อย่าแม่แม่อย่าแม่อย่าทำเหรอลูกแม่ทำเสียงแล้วนั่นไหนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไปโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บแมวแล้วเอาไปไป เขาน่าจะ ค่อยๆชินนะคะ นั่นน่ะสิก็ว่าอย่างนั้นละพอแล้วไม่ขึ้นนะ ขึ้นไปตีนะเฮ้ หยุดเลยหยุดเลยนะเราอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เอาไม่เอาไม่ขึ้นลูกไม่เอาหยุดเลยนะ ห้ามห้ามมาขึ้นมาไม่ได้ไม่ต้องขึ้นแล้วถ้าขึ้นมาแม่ก็ดิ่งล่อ เนี่ยไม่ได้ขึ้นมาเลย โดนกระดิ่งเลยเนี่ยเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาทางนี้ต่อเนี่ยมาทางนี้ต่อ ไม่ แต่กินกล้วยกล้วยหายเย็นแล้วเนี่ย ไอ้กล้วยหายร้อนแล้ว แม่ฟินิกล่อสักลูกไปเลย เข้าไมโครเวฟนานไปหน่อยเริ่มแข็งแล้ว <laughs> แม่หนูกลัว ใหม่ๆกลัวมากเลยตัวเนี้ย อำพันธ์พรุ่งนี้ไปเรียนหรือไปทำงานลูก อำพันธ์ยังเรียนอยู่ไหมลูกหรือว่าไปทำงาน มันจะเรียนแหละเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะ อืม อำพันธ์ยังเรียนอยู่เหรอลูก อร่อยนะเนี่ย อบไว้หลายหลายหวี สามหวี ทยอยกิน ถ้าใครถ้าถ้าใครที่มีกล้วยที่ว่ามันสุกกินไม่ทันอะนะ ถ้ามีที่อบนะอบไปเลย มันจะเหมือนกับเราปิ้งกล้วยแหละ แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ ใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็จะกินก็มาอุ่นอย่างเงี้ยร้อนๆอยู่ได้นานนะสองสามเดือนนะนะแบบเนี้ย ถ้าเราปล่อยให้สุกแล้วแช่ตู้เย็นมันก็ถ้าเราไม่อบอย่างเงี้ยมันก็จะเสียใช่ไหมหรือมันก็จะไม่อร่อย อย่างเงี้ยมันกินได้ตลอดเลย เป็นไงกล้วยจุกตูดไหม ฮะ จุกลำไส้ไหมจุกกระเพาะไหมเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเมื่อกี้ดุ้นขนาดนี้นะคว้าเข้าปากอะเธอ <laughs> อื้อหือ ถ้าบ้านไม่ดึงออกมามั่งนะกลืนทั้งดุ้นอ่ะ ป้าอยู่นนทบุรีนะ อากาศ อากาศเย็นอยู่ แต่วันนี้รู้สึกจะเย็นน้อยกว่าเมื่อวานไหมเนาะเมื่อวานเย็นนะตอน แต่ตอนตอนกลางคืนดึกๆอะสิบสิบแปดสิบเก้าองศา อืม ได้อยู่ต้องห่มผ้า เย็นกำลังดีเนาะสบายสบาย หนูเริ่มง่วงแล้วค่ะจ้าน้องสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับราตรีสวัสดิ์ครับ นอนเลยลูกไปนอนไป ยังเด็ก ยังเด็กอยู่นอนไปไวแต่เด็กสมัยนี้เขาไม่นอนไวหรอก เขาต้องต้องดู ไอแพด ต้องดูนู่นนี่นั่นเนาะ อย่าว่าแต่เด็กเลย ป้ายังไม่นอนไวเลยตีบางทีตีหนึ่งนอน เที่ยงคืนตีหนึ่ง ดูนู่นดูนี่บางทีก็เข้าเข้าวีซิงมั่งวีซิงร้องเพลงมั่ง หนูกลัว ป้าเหงาหนูก็เลยยังอยู่นะคะ เอาขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูก ไม่เป็นไรลูกถ้าหนูง่วงหนูก็นอนเลยลูก อืม ง่วงจริงหรือเปล่าหืม ง่วงจริงหรือเปล่าเล่นเกมมาสิ ป้านี่ไม่ได้นอนหรอกนะ พออาบน้ำเสร็จเนี่ยประมาณสักอ่าเกือบเกือบเที่ยงคืนนะขึ้นไปก่อนจะนอนเล่นเกมก่อน เกมไม่นั่นนะอ่าอะไรไลน์บับเบิ้ลน่ะนั่นน่ะ อืม ได้เล่นแป๊บหนึ่งเพราะมันจะมีฟรีให้ห้าครั้งใช่ไหมอืมแต่บางทีมันก็จะมีแบบว่า มีมีแบบเหมือนต่อเวลาให้สิบห้านาทีอะไรเงี้ยก็เล่น แต่ก็ไม่ได้เสียตังค์หรอกเล่นแบบตามภาษาของป้าแหละ อืม อ่ะ แล้วก็เล่นแล้วเล่นเกม <laughs> ไม่ได้นอนจริงนอนเล่นโทรศัพท์กว่าจะนอนบางทีก็เที่ยงคืนไปแล้วนั่นแหละเที่ยงครึ่งบางทีติดลมก็ตีหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยเออแต่เดี๋ยวเมื่อก่อนนะเป็นอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็ก็ก็ เร็วลงมานิดนึงอาจจะเป็นเที่ยงคืนก็นอนแล้วไงอืมแล้วก็ เล่นร้องเพลงร้องเพลงกับเพื่อนๆ <laughs> ใช่ไหมล่ะ <laughs> เป็นเหมือนกันใช่ไหม เล่นโทรศัพท์แต่ไม่นอนหรอกอืม ก็ อืมร้องเพลงร้องเพลงในวีซิงอืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยร้องแล้วเมื่อก่อนร้องร้องเยอะมากร้องกับเพื่อนไปดูเอ็ดกับเพื่อนๆด้วยอะไรพวกเนี้ยอืม อัมพันธ์อยู่จังหวัดอะไรลูก เป็นง่วงก็ไปนอนนะลูกนะ เดี๋ยวแป๊บป้าป้าก็จะลงไลฟ์อะป้ามาแป๊บเดียว นี่ก็หูหูตกไม่หายทีนะไม่ยอมตั้งทักทีหูอะ หูไม่เคยตั้งทีแล้วหูอ่อนมากเลยเนี่ยถ้าถ้าหูเขาตั้งนะเขาจะใหญ่นะเนี่ยสวยด้วย เคยดามให้เขา เคยดามนะแต่ว่า พอดามพอออกแค่วันเดียวเออยังตั้งอยู่พอวันที่สองไม่ตั้งแล้ว ค่ะค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเนาะเดี๋ยวป้าก็ว่าจะลงไลฟ์ละอีกประมาณหนึ่งนาทีป้าจะลงไลฟ์ละ จะไปอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อน ลุงอาบเสร็จแล้วมั้ง ลุงอาบเสร็จพอดี ป้าไปก่อนนะไปอาบตามต่อลุงละ พอละอีกสองเอาหวีส่วนสองลูกนั่นไม่กินละพอละอิ่ม ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ